ที่บอกว่ารู้จักคำว่าละอายก็คือว่า ผมคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้เลย ที่พรรคการเมืองซึ่งกำลังจะมีคดีค้างอยู่และยังถูกร้องยุบพรรคอยู่อีกหลายคดีเนี่ย จะมาแก้กติกาเพื่อที่จะไม่ให้การยุบพรรคเกิดขึ้น ผมทำไม่ได้ครับ เพราะจะเป็นการแก้ไขกฎหมายเสมือนกับเพื่อที่จะแก้ปัญหาให้กับตนเอง ถามว่าผมเห็นด้วยกับการยุบพรรคหรือไม่ กระผมก็บอกว่าผมกราบเรียนหลายครั้งทั้งต่อสาธารณะและในสภาแห่งนี้ว่าผมไม่เห็นด้วยกับบทบัญญัติในเรื่องของการยุบพรรค
ครับ ท่านประท้วงอะไรครับเชิญฮะ
ท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ กับผมร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง บัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย เมื่อสักครู่เนี่ย ที่ท่านชวนอภิปรายเนี่ย ผมก็อึดอัด ไม่กล้ามาประท้วงเพราะด้วยความเคารพ ไม่ได้อภิปรายเรื่องการแก้ไขบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ มาตราสองร้อยเก้าสิบเอ็ด สิบเจ็ดประเด็น แต่พี่ชวนเนี่ยผมเคารพ แล้วก็ยังพาดพิงถึงเรื่องการฆ่าตัดตอน สองพันห้าร้อย ศพ
ท่านท่าน ท่านเฉลิม
ผมกำลังครับประท้วง
ท่านเฉลิมประท้วงเรื่องอะไรครับ
อภิปรายนอกประเด็นนะฮะ
ครับ
ท่านหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อภิปรายนอกประเด็น ท่านต้องอภิปรายเรื่องรัฐธรรมนูญ ที่เขาขอแก้ไข
ครับ
ท่านไปไล่ยาวทำไมครับ
ครับครับเดี๋ยวผมวินิจฉัยนะครับ
เอาขออนุญาตท่านประธานให้ผมอธิบายก่อน
ครับ ไม่ไม่ฮะเอาเอาเฉพาะ
ไม่ใช่ฮะ ถ้าผมประท้วงเนี่ย
ท่าน ท่านเสียหายครับ
ไม่ใช่
ท่านประท้วงอะไรครับ
ประท้วงผิดข้อบังคับในการอภิปราย
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมวินิจฉัยเองครับ
ท่านฟังผมก่อนเนี่ย
ผมฟังอยู่ครับ
การที่ผมประท้วงเนี่ย แปลว่าผมต้องมีเหตุผล ท่านหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ กำลังอภิปรายนอกประเด็น ไม่อภิปรายเรื่อง ญัตติแก้ไขบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ
ครับท่านผมผมทราบแล้วครับครับเดี๋ยวผมจะเตือนท่าน
เอ้า ผมยังไม่ได้บอกท่านทราบได้ไง
ผมฟังอยู่ครับ
เดี๋ยวสิอีกนิดนึง
ผมฟังเหมือนท่านแหละครับเชิญท่านนั่งนะครับครับ
ไม่ใช่ท่านประธาน
ท่าน
ไม่ใช่ฮะท่านประธาน
ท่าน
ท่านประธานต้องฟังนิดต้องฟังเหตุผลในการประท้วง
ท่าน ท่านท่านเฉลิมคือคืออย่างนี้พอท่านพูดผมฟังอยู่ครับ แล้วแล้วผมเข้าใจแล้วครับท่านฮะ
ขออนุญาตครับ ท่านประธานครับ ผมประท้วงข้อสี่สิบสาม อภิปรายนอกประเด็นเลอะเทอะเปรอะเปื้อน อ้าว เราเสนอขอแก้ไข
คือ
บทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยเก้าสิบเอ็ด สิบเจ็ดประเด็น
ท่านท่านเฉลิมครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมวินิจฉัยครับเชิญเชิญผมทราบแล้วฮะ
ไม่ใช่ ให้ผมให้เหตุผลก่อนสิ
ไม่ไม่ไม่จำเป็นครับครับ
เอาท่านกลัวเขาเหรอ
ครับเชิญท่านนั่งครับ
ไม่ท่านกลัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เหรอ ผมประท้วงเนี่ย
เรากำลัง
ท่านประธานครับ
เราเรากำลังจะจบอย่างดีนะครับท่าน
อ๋อท่านประธาน ความถูกต้องต้องมี ไม่ใช่จบอย่างดี
เอ่อให้ให้ผมวินิจฉัยเป็นเป็นเป็นเรื่องเรื่องไปได้ไหมครับ เชิญ เชิญทางซ้ายนั่งก่อนนะครับ ท่าน ท่านเฉลิมครับผมผมเข้าใจแล้วสิ่งที่ท่านประท้วงครับ ไม่ ถ้าท่านจะอภิปรายผมไม่อนุญาตนะครับท่าน ท่านประท้วงผมเข้าใจแล้วครับ ท่านเฉลิมมันไม่จบนะท่านนะ เอาไม่ได้นะครับอย่างนั้น ขอขอให้ผมพูดจบเป็นท่านๆไปด้านนะครับนะครับเชิญท่านรังสิมานั่งก่อนนิดหนึ่งฮะ ก็ก็ผมเข้าใจแล้วไงครับท่าน
ท่านไม่เข้าใจจะโวยผมจะไม่พูดเก่งมากนะ
ผมเข้าใจเหมือนอย่างที่ท่านพูดนะครับผมกำลังจะเตือนท่านอภิสิทธิ์ครับ เชิญเชิญท่านนั่งนะครับ เอ่อท่าน ท่านหัวหน้าครับผมผมว่าอยู่ในประเด็นที่เราคุยกันนะครับ เชิญท่านอภิสิทธิ์ต่อฮะ
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมใช้สิทธิพาดพิงนะครับท่านประธานครับ เมื่อวานท่านอนุญาตให้นายจิรายุห่วงทรัพย์อภิปรายในประเด็นนี้ ทำให้ผมเสียหายผมกำลังชี้แจงส่วนท่านร้อยตำรวจเอกเฉลิมครับ ท่านไปนั่งสำรวมสักนิดนะครับเพราะท่านท้าผมไว้เดี๋ยวตอบคำถามผมให้ได้กันแล้วกัน
เชิญท่านเชิญท่านเฉลิมครับ
ท่านประธานที่เคารพ ที่กับผมมาทวงเนี่ย ท่านนายกอภิสิทธิ์ ท่านผู้นำฝ่ายค้าน ทบิดข้อบังคับข้อที่สี่สิบสาม วันนี้รัฐบาลเสนอ เรื่องการแก้ไขบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ ผมฟังพี่ชวนอภิปรายเนี่ยผมอึดอัด แต่ด้วยความเกรงใจผมไม่กล้าประท้วง คุณอภิสิทธิ์ต้องพูดเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญ ไปพูดเรื่องอื่นไม่ได้ ท่านประธานการเมืองเนี่ยมันต้องมีหลักมีเกณฑ์ ถ้าคุณเก็บความรู้สึกไว้ก็ไปญัตติไม่ไว้วางใจสิ แต่วันนี้ต้องพูดเรื่องรัฐธรรมนูญ มาตราสองเก้าหนึ่ง สิบเจ็ดประเด็น ที่รัฐบาลเสนอมา ไม่ถูกต้องไม่ชอบธรรมตรงไหน ผมเรียนท่านประธานด้วยความเคารพ
กรุณาสรุปด้วยครับ
เอาสรุปก็คือพูดนอกประเด็น พูดในประเด็นดิ
ตกลงครับ เชิญท่านรังสิมาครับ
เองไปยอมมันได้ยังไง เองจะไปยอมไม่เรื่องจบไม่จบก็ไม่จบ
กับเรียนท่านประธานสภาที่รัฐสภาที่เคารพดิฉันนางสาวรังสิมา รอดรัศมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์จังหวัดสมุทรสงครามในฐานะสมาชิกรัฐสภาดิฉันประท้วงท่านประธานนะคะตามข้อห้า ท่านต้องควบคุมการประชุมปล่อยให้คนเมามา ลุกขึ้นประท้วงได้ยังไงต้องเอาไปตรวจแอลกอฮอล์นะคะ ต้องเอาไปตรวจแอลกอฮอล์ค่ะ ตรวจเลยค่ะท่านประธานคะคนเมาต้องไปตรวจค่ะแอลกอฮอล์ คราวก่อนก็เป็นอย่างนี้ทีนะที่ดิฉันเรียนกับท่านประธานไงฮะ
ครับ
ว่าต้องติดเครื่องที่ตรวจแอลกอฮอล์หน้าห้องประชุมคนเมาต้องไม่ให้เข้ามาในสภา
เข้าใจแล้วครับท่านรังสิมาฮะฮะ
ท่านต้องเอาไปตรวจแอลกอฮอล์ก่อนค่ะ
ครับครับเชิญท่าน
ถ้าเกิดแอลกอฮอล์เกินเนี่ยไม่ต้องให้เข้ามาในสภาไม่งั้นสภาจะป่วนอย่างเงี้ยค่ะ
เข้าใจแล้ว ครับ
ประชุมมาด้วยดีจะจบอยู่แล้วแต่พอคนเมามาแล้ววาดอย่างนี้มันไม่ได้ค่ะท่านประธาน
ท่านรังสิมาเข้าใจแล้วครับเชิญนั่งครับครับ ให้ผมวินิจฉัยก่อนได้ไหมครับ คือ ท่านรังสิมาประท้วงผมผมก็กำลังควบคุมอยู่นะครับครับ เมื่อกี้นี้เชิญท่าน เชิญต่อฮะ ท่านท่าน ท่านเฉลิมไม่นะครับเมื่อกี้ใครประท้วงนะครับ ทีทีละท่านได้ไหมครับ เชิญนะ
ท่านประธานครับ ผมผมผมขออนุญาตสิครับท่านประธานครับ
เชิญท่านสุนัยฮะ
พี่ ท่านประธานที่ไม่เปล่าครับพี่ครับท่านประธานครับผมขออนุญาต ผมขออนุญาตนะครับท่านครับผมเองก็จะเป็นคนที่พูดต่อไป แล้วก็ ผมผมรู้ครับว่าเมื่อวานนี้เนี่ย ผมก็ทำสิ่งที่อาจจะไม่เหมาะสม กับพี่ชายของผมคือท่านเฉลิม วันนี้ผมเองก็คิดว่ามันเกิดกรณีอย่างนี้เนี่ย ขอให้ทั้งสองฝ่ายนี่ได้ไหมครับ ขอให้จบลงแล้วก็ท่านอภิสิทธิ์เดินต่อแล้วส่วนพี่ พี่เฉลิมก็ ผมผมพร้อมที่จะให้พี่ตีผมเองก็ได้ครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมได้จะได้จบไปครับท่านครับ
ครับครับ
อะไรที่ไม่พอใจเดี๋ยวมาออกที่ผมเถอะครับท่านครับ
เชิญท่านอภิสิทธิ์ต่อครับ คืออย่างนี้ผมจบแล้วนะครับท่าน เชิญท่านอภิสิทธิ์ครับ
ครับท่านประธานที่เคารพครับในมาตรา สองร้อยสามสิบเจ็ด ดำเนินการในการแก้ไขก่อนหน้านี้
ไม่ไม่ไม่นะครับท่านผมไม่อนุญาตครับ
ผมก็ได้กราบเรียนท่านประธานแล้วว่า ทางพรรคประชาธิปัตย์นั้นไม่สามารถที่จะเสนอร่างแก้ไขเพิ่มเติมในส่วนของมาตรา สองร้อยสามสิบเจ็ด ได้ ในขณะที่พรรคนั้นยังมีคดีค้างอยู่ในศาล ท่านประธานที่เคารพครับ ไม่ใช่เรื่องอย่างรู้ครับแต่เป็นเรื่องที่เป็นการทำเป็นแบบอย่างว่าต้องไม่มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญแก้ไขกฎหมายเพื่อตนเอง ส่วนมาตรา สองร้อยหกสิบห้า สองร้อยหกสิบหก นั้นเนี่ย
ถ้าเผื่อ
ท่านประธานครับ
ถ้าเผื่อที่ประชุม ไม่ไม่ไม่ ไม่ให้ความร่วมมือผมผมขอพักการประชุมครับ ท่านรังสีมามีอะไรเหรอครับเชิญฮะ
กลับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางสาวรังสิมา รอดรัศมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์จังหวัดสมุทรสงคราม ในฐานะสมาชิกรัฐสภา เมื่อกี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะนะคะดิฉันเนี่ยเคยเคยเห็นเหตุการณ์อย่างนี้มาครั้งหนึ่งแล้วดิฉันเคยว่าท่านประธาน ตอนก่อนเนี่ยทำไมถึงได้ว่าว่าท่านประธานไม่แข็งก็เพราะเหตุการณ์คนเมานี่นะคะแต่เมื่อกี้นี้ท่านท่านอยู่บนบัลลังก์ท่านอาจจะไม่เห็นพฤติกรรม ชี้หน้าดิฉัน
ไม่ครับครับครับเข้าเข้าใจแล้วครับท่านรังสีมา
นะคะ ไม่ท่านท่านต้องฟังก่อนค่ะเรื่องความปลอดภัยนะคะ
ครับ
ท่านอ่าท่านรองนายกเนี่ยเป็นรองนายกทางด้านความมั่นคงแล้วถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยดิฉันเชื่อได้ยังไงอะว่าจะเกิดความมั่นคงกับดิฉัน
ท่าน
นะคะแล้วบอกว่าเมาละ เดี๋ยวท่านฟังดิฉันก่อนดิคะ
ท่าน ท่านรังสีมาประท้วงผมใช่ไหมฮะ ประท้วงผมนะฮะ
ประท้วงท่านข้อห้า
ไม่ไม่ได้อภิปราย
ประท้วงท่านข้อห้าค่ะ
ครับแล้วแล้วตอนนี้ล่ะครับ
ก็นี่ประท้วงประท้วงท่านต่อเนื่องเมื่อกี้ท่านปิดไปนะคะ
เข้าใจแล้วครับครับ
ตอนนี้ท่านเฉลิมเนี่ยได้บอกว่าเมารัก แต่ท่านเนี่ยดิฉันคิดว่าเมาเหล้าไม่ใช่เมารัก
อย่างอย่างนี้ครับพอพอแล้วครับไม่ไม่ผมไม่อนุญาตให้อภิปรายแล้วนะครับ
ไม่ไม่ได้ค่ะท่านดิฉันคิดว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยต่อไปสภาเนี่ยมันจะเป็นปัญหา
ไม่ไม่
ท่านต้องมีมาตรการนะคะคน
ครับผ่าน
คนที่เมาสุราเนี่ยจะต้อง
คือท่านรังสีมาครับผมเข้าใจแล้วครับที่ท่านประท้วงเชิญเชิญนั่งนะครับครับ ครับ